สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test นะคะ จอซัมซุงนะคะ เอ้ย จอ Acer นะคะ ปกติลูกค้าจะสั่งตัวซัมซุงมานะคะ แต่ test ตัวนั้นเราให้และสินค้ามีปัญหานะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งให้นะคะ อันนี้โทรไปแจ้งลูกค้าแล้วนะคะ ว่าทางเราจะเปลี่ยนเป็นตัว Acer ให้ 20 นิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็ตามที่แจ้งไว้นะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตามที่แจ้งอาจจะมีตำหนินะคะ มุมมืดรอยนี่บ้างนะคะ แต่ก็ใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็น Acer รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ จะเป็น 20 นิ้วนะคะ อันนี้ test ผ่าน DVI นะคะ นี่นะคะ SN ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าได้ไป นี่ค่ะ โอเค ใช้งานได้ปกติค่ะ